ตอ
ตออีตี
ติดังๆไม่ใช่
ตออิ
สระอิลูก ปอ
ปอ อิปิ กออิกิ ถออิถิสออิถิปออิบิ
บออิบิ ช้าๆลูกต่อไป ดอ
ดออุดุชออุ
อะจอจาน
จออุจุสออุสุวออุปุ
พอเอา
พออุผุ
โอเคลูกพออุผุ ต่อไปเป็นสระ ก่อนสระอาลูกสระอาตัวแรกเลยก
กออะกะ
จอ
จออะจะ ปออะปะ ออะอะ
โอเคลูก ต่อไปเอเอลูก เอแล้วค่อยเออันนี้เป็นเอลูก ตอ
ตอเอเตะ กอเอะเกะบอเอะเบะอเอะเอะ
ต่อไปเป็นสระแอเติมอะลูกเป็นอะไรลูก สระแอเติมอะเป็น
กอ อะกะ
กอแอะ
แอะแกะ ตอแอะแตะบอแอะแบะปอแอะแปะ
ต่อไป เหมือนกันชอ
ชอแอะแฉะสอแอะแสะหอแอะแหะ